Everyone say respect please.
Good morning, everyone. How are you today? Anything else? Any feeling? What else?
I'm good.
I'm good. Who else? Well, very well. Okay, that's good. So, um, ครั้งก่อนเราเรียนจบบทที่ สาม ไปแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยววันนี้เราจะเรียนบท สี่ ใครเปิดดูซิว่าบท สี่ อยู่หน้าไหน Which page? ใครจะเจอเป็นคนแรกเอ่ย Who is the first one? Ah, okay. Which page?
Thirty-nine.
thirty-nine เพื่อนเจอแล้วนะหน้า thirty-nine โอเค โอเค thirty-nine. No, not this one, this one book. อ่ะ โอเค ใครเปิดหน้า thirty-nine แล้ว ช่วยบอกครูหน่อยว่า บทนี้เนี่ย ชื่อหัวข้อว่าอะไรคะ The media เด็กๆรู้จักคำว่า media ไหม รู้จัก media แปลว่าอะไร สื่อ อ่า it's like สื่อใช่ไหม ทีนี้ can you give me example of the media that you know? รู้จักไหม สื่ออะไรดี ที่เรารู้จัก อ่ะ เดี๋ยวเล่าให้ฟังก่อน สื่อเนี่ยมันจะมีหลายประเภท มันจะมีทั้งสื่อสิ่งพิมพ์ใช่ไหมคะ สื่อที่เป็นทางอินเทอร์เน็ต แล้วก็สื่อตามทีวี ทีนี้เด็กๆช่วยยกตัวอย่างให้ครูหน่อยว่าแบบสื่ออะไรบ้างที่หนูรู้จัก สื่อที่เด็กๆรู้จักมีอะไรบ้าง ขอคนละหนึ่งอย่าง
News ค่ะ
News, very good.
เฟซบุ๊คค่ะ
Facebook อ่าได้นะคะ เป็นแอปพลิเคชัน
TikTok ค่ะ
TikTok อ่าคนนี้บ้าง
Instagram
Instagram โอเค ส่วนใหญ่จะรู้จักพวกแอปพลิเคชันใช่ไหมคะ ทีนี้ถ้าสมมุติว่าพูดถึง movie กันบ้างล่ะ เคยดูไหม ดูบ่อยไหม How often do you watch movie? Always. บอกบอกได้ไหมว่าแบบ a week ประมาณหนึ่งสัปดาห์ how many times do you watch? How many times?
Twice.
Once a week, right?
Once a year.
Ooh, once a year. Four times a week โห อันนี้สี่ครั้งต่อสัปดาห์นะคะ ต่อไปถามกันบ้างดีกว่าว่า Where do you usually watch movie? Someone like to watch at home. Someone like to watch at cinema. How about you? ชอบดูที่ไหนกัน Cinema โอเค ส่วนใหญ่ตอบ cinema ใช่ไหมคะ อ่า แต่ตอนเด็กๆครูก็ชอบดูที่ cinema แต่ว่าพอโตขึ้นมาเราก็อยากจะได้ความแบบว่า private ใช่ไหมคะ แบบมัน freedom มากกว่า สมมติหนูไปดูอย่างเงี้ย เรากินได้แค่ป๊อปคอร์นใช่ไหมกับน้ำ แต่ถ้าเราอยู่บ้านเรากินอะไรก็ได้ตอนดูใช่ไหมอ่ะโอเค ทีนี้เรามาเล่นเกมกันดีกว่า It's play time แต่ว่าเกมที่ครูจะให้เล่นมี สอง อันนะ So you need to choose. The first one is get the movie from the scene จะมีภาพขึ้นแล้วหนูก็ทายชื่อเรื่อง กับอีกอันนึง guess the movie by emoji เราเราโหวตดีไหมอ่ะ Who wants to play the first one? Raise your hands. โอ้โอเค ต้องถามอีกอันไหมอ่ะอีกอันหนึ่งอันหนึ่งเผื่อมีคนเปลี่ยนใจ Who wants to guess the movie by emoji? โอเค อันแรกชนะนะคะ ไป
Can you guess the movie in seven seconds?
Seven seconds.
The answer was The Wolf of Wall Street. Let's start with an easy one. What movie is it?
Oh, what is this? มี choice ให้ มี choice ให้ Ibis
The answer is
B Cruella.
Do you recognize this movie?
I'm sorry. Okay. ยังไอ้นี้ยังไม่ขึ้นเลย choice ยังไม่ขึ้นเลย
Well done. This is Toy Story four. Can you guess the next one?
Oh, have you ever watched this one? It's very old. Sure? Are you sure? Two correct. Very good.
Do you know this beautiful movie?
Avatar. Okay. Have you ever watched this one? Yes.
It's Avatar, one of the highest grossing movies in history. Do you already know which movie is it?
Jack Sparrow แต่มันไม่ได้ชื่อนี้นะ มันชื่ออะไร Very good. Pirates of the Caribbean. Which one? Third one. Okay.
It's the fifth edition of Pirates of the Caribbean, Salazar's Revenge. Question number six.
Oh, what is this? What is this? อ่ามีตัวนี้ด้วย ตัวนี้ใช่ไหม Got Them. Okay, we will play only ten question เนาะ How about this one? Joker ชื่อเรื่องนี้เลยไหม เอาแล้ว มีสอง choice ที่ลังเล
Right, it's Joker. Let's see if you can guess this movie.
Ooh, what about this one? What is it? Okay.
It's The Beauty.
Correct. What do you think? Inside Out. อ่าโอเค In ten question โอเคละ ทีนี้หูจาก Inside Out อันนี้ตัวอะไรนะคะ เรารู้สึกไง ตัวอะไรนะ เขาเขาจะแบบ how how เอ่อ emotions เขาจะมี emotion ยังไง angry ตลอดเวลา How about this one? เอ่อ disgusting ใช่ไหมขยะแหยงใช่ไหม อันนี้ joy ก็จะรู้สึกไงลูกลันลาภาษาอังกฤษคือ happy joy ตัวนี้ล่ะลูก ตัวนี้ ตัวนี้เขาทำไมนะ เขาขี้กลัวเหรอ อ่าแล้วอันนี้ล่ะ sad เศร้าซึมอ่ะ เศร้าซึม sad ทีนี้เวลานักเรียนดูเนี่ย แน่นอนว่าคล้ายๆกับ Inside Out ก็คือแต่ละเรื่องที่เราดูเราจะมีความรู้สึกที่ต่างกันถูกไหมครูก็เลยจะมาสอนเรื่องนี้ค่ะ อ่า movie genre นักเรียนออกเสียงสิ movie genre อ่าถึงแม้มันจะเขียนอย่างนี้แต่เราไม่ออกว่า genre นะ เราจะอ่านว่า genre โอเค เคยได้ยินไหมคำนี้ ไม่เคย เพราะว่าส่วนใหญ่เราอาจจะใช้คำว่า types of movie ถ้าอย่างนี้คุ้นยัง type of movie ก็คือประเภทของภาพยนตร์ใช่ไหมอ่ะ ทีนี้เรามาดูประเภทนี้ ครูจะขึ้นคำใบ้ให้ อ่ะเขาบอกว่า this type of movie อ่ะไหนลองอ่านซิ generally involves อ่ะ involve scenes with weapons, car chases, lots of explosion ฮะรู้คำไหนกันบ้าง อ่า violence แปลว่าอะไร อ่ะเดี๋ยวให้ violence แปลว่า
ความรุนแรง
ถูกต้องความรุนแรง ถ้างั้นเราเดาได้หรือยังว่าหนังแนวนี้น่าจะหนังแนวอะไร อ่ะเรามาดู Yes, correct, action. Can you give me some example of the action movie? Can you? Who wants to answer? John Wick. Yeah, that's one I already เอ่อนี่ใช่ไหม John Wick. Have uh who who ever watched John Wick before? ใครเคยดูบ้างเอ่ยมีเคยเหรอ อ่ะ แล้วหนังเรื่องอะไรที่หนูเคยดูที่มันเป็น action ใครอยากตอบฮะ you
Beekeeper ค่ะ
Beekeeper. What is the story about? It's about fighting?
Yes.
Ah, it's fighting. Okay. Or it's war? เป็นสงครามเลยหรือว่าแบบ just only fighting?
Only five.
โอเค fighting เนาะ อ่า ส่วนใหญ่ที่เราเห็นเนาะก็จะมี violence ใช่ไหมคะ ความรุนแรง มี fighting ก็คือการอะไร ต่อสู้ มี shoot ด้วย shoot ก็คือการยิง แล้วก็อยากให้รู้จักคำนี้ weapons weapons ส่วนใหญ่เล่นเกมน่าจะเคยได้ยินใช่ไหมคำนี้ weapons อ่า weapon อีกเรื่องหนึ่งนี่ครูแนะนำเลยเรื่องนี้ อ่า Damsel เคยดูไหม This story is about the the plot of this story นะ ก็จะเป็นแบบ she get married with a prince. Prince แปลว่าอะไร เจ้าชายชีวิตเหมือนจะดีไหมอ่ะแต่ว่า the prince make promise with dragon แล้วก็เลยไปสัญญาอะไรกับ dragon ไว้ เขาก็เลยตกอยู่ในอันตรายนะลองอ่านซิ description A quest ใช่ไหมคะ อ่ะเขาบอกว่า อันนี้เนี่ยมันเกี่ยวกับการเดินทาง
รู้เลยแนวอะไร
การที่ส่วนใหญ่มักจะไปในสถานที่ที่แบบห่างไกลด้วย ไม่ได้เป็นแบบสถานที่ธรรมดาทั่วไป แล้วก็มักจะให้ทำแบบต้องมี quest มีการ exploration แบบเออ exploration นะคะ ก็คือการค้นหาสืบเสาะทีนี้นอกจากเรื่อง Dora หนูเคยดูเรื่องอะไรอีกที่แบบ Can you give me some example of the this kind of movie? อ่าหนูบ้าง
เออ
จูแมนจี้
นั่น
Jumanji อ่า what else? What else? Who wants to answer? Who wants to answer? Think about it. อ่ะโอเค งั้นเรามาดูกันว่า types นี้เขาเรียกว่าอะไรคะ อ่านี่ Jumanji Adventure. Some example of the animation movie.
ใช่ ไหม
ครูสุ่มเลยนะถ้าไม่เลือก อ่ะ
กังฟูแพนด้า
ส่งต่อเลยค่ะ คนละหนึ่งเรื่อง Minion โอเค
Inside Out ค่ะ
Inside Out เออดีมาก เป็นเมื่อกี้เลย
Trolls ค่ะ
Trolls อ่า คนนี้บ้าง
ชินจังค่ะ
ชินจังได้เป็น animation Scooby Doo
โมอาน่า
Moana การ์ตูนอะไรก็ได้ ซีรีส์ก็ได้
Frozen
อ่า Frozen Rapunzel
Finding Nemo.
Finding Nemo โอเค Animation เนี่ยเขาก็บอกว่า instead of real actors รู้จักคำว่า actors ไหมอ่านักแสดงใช่ไหมคะ instead of ก็คือการแทน แทนนักแสดงจริงๆด้วยอะไร อ่าภาพวาดแต่ว่าเขาบอกว่า nowadays computer generate นะ ตอนนี้เนี่ยเราก็มีพวก เอ ไอ อะไรอย่างเงี้ยมาวาดให้ได้แล้วใช่ไหม อันนี้บ้าง the main idea of comedies is to make audience laugh. Laugh แปลว่าอะไร อ่าขำหัวเราะ หนังประเภทไหนที่ทำให้ขำ ประเภทไหน Comedy นี่ for example เมื่อกี้เพื่อนตอบ Scooby Doo ก็อยู่ในหมวดหมู่นี้ด้วยนะ บางเรื่องก็จะมีหลายอารมณ์ ทีนี้ล่ะ This film are serious and focus on emotions. Focus on emotion, make make you cry. อ่า drama นี่ for example Titanic เศร้าไหม With natural laws มันมักจะเกินจริงไปนิดนึง some magic แล้วก็ supernatural อ่าต้องเป็นแนว fantasy ใช่ไหม อย่างเรื่อง Aladdin เรื่อง Harry Potter. How about this one? อ่าปกติเราเรียนวิชาประวัติศาสตร์คือวิชา history ใช่ไหม แต่ว่าอันนี้เราจะเรียกหนังประเภทนี้ว่า historic อ่าคล้ายๆกันนะ ก็เราจะเป็นแนวแบบย้อนอดีตไป บางเรื่องก็จะเป็นเรื่องที่แต่งขึ้นมาภายหลัง บางเรื่องก็จะเป็นเรื่องที่ based on true story นะคะ เรื่องจริงเลยอ่ะต่อไปอันนี้ โอ้ what types of this movie? Genre แบบไหน horror นะคะ horror โอเค ต่อไป เคยได้ยินไหม sci-fi Sci-fi รู้ไหมย่อมาจากอะไร นี่ไง science fiction ถูกต้อง science ก็คือวิทยาศาสตร์ใช่ไหมคะ fiction ก็คือเรื่องที่แต่งขึ้นมา แบบแต่ว่าเป็นแนววิทยาศาสตร์นะ เช่นแบบเนี่ย ในโลกอนาคตอีก สิบ ปีจะมีรถที่ขับแบบนี้ เราไม่ต้องถือโทรสมาร์ทโฟนแล้วเราสามารถทำอย่างนี้ได้เลยอะไรเงี้ยเนาะก็จะเป็นเรื่องแนวๆนี้ science fiction. How about this one? อ่า romance นะคะ romance. Can you give me some example of the romance movie? นอกจากสิ่งเล็กๆที่เรียกว่ารัก and Cinderella มีอะไรอีกไหมจริงๆ พวกเรื่องเจ้าชายเจ้าหญิงนี่ก็ถือว่าเป็นแบบ romance ได้นะคะอ่ะจากเมื่อกี้ที่เราได้เรียนไปเนี่ย นักเรียนคิดว่าถ้าสะท้อนกลับมาถึงตัวเอง เด็กๆ คิดว่าเรื่องไหนที่เป็นแบบเรื่องในดวงใจของเราเลยแบบ this is my favorite movie ของเรา อย่างแรก movie title เขียนชื่อเรื่องเลยค่ะ ต่อมา genre หรือว่า type of movie จากเรื่องที่หนูเลือกเนี่ย คิดว่ามันเป็นหนังประเภทไหนอ่ะอันสุดท้ายคือ plot plot ครูอยากให้นักเรียนเล่ามาคร่าวๆหน่อยว่า เรื่องย่อของมันเนี่ยเป็นยังไง ในส่วนของ plot ครูอนุญาตให้นักเรียนใช้โทรศัพท์ในการค้นหาความรู้ได้ เมื่อกี้นักเรียนเขียนไม่ทันไม่เป็นไร เพราะสิ่งที่ครูจะให้ทำคือ ให้นักเรียนเล่าให้เพื่อนฟัง อ่า วันนี้เราจะมา เอ่อ เราจะมาแปลงร่างเป็นนักท่องเที่ยว นักแบบชาวต่างชาติ แล้วเราจะต้องแนะนำหนังให้เพื่อน ตอนนี้เราไม่ใช่คนไทยเรา can speak Thai แล้ว แล้วเพื่อนเราก็ can speak Thai ด้วย เพราะฉะนั้นให้นักเรียนจับคู่เลยค่ะ จับคู่ อ่ะคุณช่วยแนะนำหนังให้ฉันเรื่องนึงได้ไหมอ่ะหนูหันไปถามเพื่อนเลย Can you อ่า B เวลาเราจะตอบ มีให้เลือกสองอย่างระหว่าง yes sure กับ of course พูดอันไหนดี B อ่าแล้วก็ตามด้วย you should watch แล้วก็ตามด้วยชื่อเรื่องได้เลยนะคะ หรือว่า you must watch แล้วก็ตามด้วยชื่อเรื่องได้เลย อ่า ถ้า must เนี่ยเราจะใช้กับคุณต้องดูเรื่องนี้ห้ามพลาด you should ก็คือแค่แนะนำเฉยๆนะ อาจจะเราชอบแต่ไม่รู้เพื่อนจะชอบไหมแล้วก็ใช้ should นะคะ ถ้า must เนี่ยรู้ว่าเพื่อนต้องชอบแน่ๆ อ่ะลองพูดกันลองคุยกัน Um, the title is Beauty and the Beast. Beauty and the Beast. โอเค เราได้ชื่อเรื่องแล้วใช่ไหม B ลองถามเพื่อนกลับสิถามว่าไงนะ Can you โอเค ประโยคต่อไปคือ What genre is this movie อ่ะถามเพื่อน What genre เวลา B จะตอบให้ B ตอบว่า it's a comedy it's a horror movie it's a อะไรดี fantasy movie drama movie แต่เราจะใช้ and กับ action กับ ad adventure เพราะขึ้นต้นด้วยเสียงออ่างนะคะ อ่ะ ลองถามกันสิ
What genre is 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 this movie?
It's a horror movie.
โอเค ประมาณนี้นะ คำถามสุดท้ายเลย หนูต้องนั่งคุยกันใช้เวลาว่า what is about what is it about นะ เรื่องมันเกี่ยวกับยังไง หรืออยากถามให้ยาวกว่านี้ Can you give me a plot summary นะคะ ช่วยเล่าเรื่องย่อให้ฟังหน่อยได้ไหม ถ้าอยากให้สุภาพขึ้นเราก็จบประโยคด้วย please อ่า เพื่อนก็เล่าให้ฟังเลยลูก is about อะไร อันไหนลองลองหัน
What is about? It's about Joel and Clementine. They used to date, but when they broke up, Joel wanted to delete his memory about Clementine, but then he realized he still loved Clementine.
โอเค
What is it about?
It's about her parents confer her to Nevermore Academy. It's accepted by society. Wednesday cold, emotionless personality and different nature. This makes it difficult for her to get along with her schoolmates.
ทีนี้วันนี้เรามาสรุปกิจกรรมกันดีกว่าว่าเราได้เรียนเรื่องอะไรกันบ้าง ได้เรียนเรื่องอะไรบ้างจำได้ไหมมันชื่อว่าอะไรนะประเภทหนังอ่า movie genre movie genre ขอสองตัวอย่างที่เป็น movie genre comedy อ่า action มีอะไรอีก horror adventure fantasy romance เห็นไหมอ่ะมีหลากหลายเลยแล้วเรารู้ movie genre ไปแล้ว เรารู้วิธีการถามหรือยัง รู้แล้วโอเคค่ะ ก็หนูก็สามารถเอาประโยคนี้ไปฝึกใช้ได้นะคะ ไปสะสมมาให้ครบกี่เรื่อง สาม เรื่องให้เป็น movie list ของตัวเองนะคะ โอเคค่ะสำหรับใครที่เสร็จแล้วก็มาส่งครูเดี๋ยวครูให้คะแนนเนาะอ่ะหัวหน้าบอกได้ค่ะ Thank you everyone ให้ไป